ที่นี่บราซิลจ้าโดนขโมยอีกแล้ว ก็คือจะเล่าให้ฟังวันนี้ไปงานคอนเสิร์ตริมทะเลมาใช่ไหมเป็นงานคอนเสิร์ตฟรีที่เขาจัดให้แบบคนมาดู ก็มีแบบว่าคน 20-30 คนนะเป็นกลุ่ม แบบ สร้างความวุ่นวายอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ กระโดดไปกระโดดมาแบบสร้างแบบความวุ่นวายอะแล้วก็ขโมยแบบขโมยดึงสร้อยของคนอื่นแบบล้วงกระเป๋า ก็คือของ Zenki อ่ะมันกระชากสร้อยไปมากันประมาณ 3-4 คน แล้วก็พยายามแบบล้วงกระเป๋าแบบจะเอาโทรศัพท์แล้วก็พยายามกระชากแอบแอร์กระเป๋าอะ แต่ว่าเอาไปไม่ได้ โอ้ยฉันเหนื่อยมากนะวิ ทำไมฉันต้องมาอยู่ในประเทศที่แม่งไม่มีความปลอดภัย ไม่รู้ว่าวันไหนแบบ คือแบบโดนขโมยเป็นเรื่องปกติแล้วว่าคนที่นี่เขาแบบเขาชินกันมากอะคือวันนี้คนโดนขโมยเยอะมากเพราะว่ามันมากัน 20-30 คนนะเป็นกลุ่มอะคิดดูแล้วกัน คือแบบว่าที่นี่คือไม่มีคุณธรรมจริยธรรม ฉันเหนื่อย